พากันมาเก็บเห็ดเขากระโดง
นี่ดาหัวใจข้างข้างอยู่ดอกเนาะ
เห็นหูมาเนาะนี่เนาะพากันเข้ามาบ่ได้เอาหอดมาแบดมา ดอกเห็ด อยู่ในไต่ไต่ปลาตัวนี้มีบ่ที่เห็นขาวๆนี่ โอ้ตื่นหมด ตื่นขี้ขี้กือ
มาขากัน เสียงตำดิน
แม่จะตัดขามันออกมันงามๆนะแม่แม่นั่นมีดเจ้านะ นี่นี่มีดนี่ คือดอกใหญ่ค่ะแท้
ไป
สองแม่ลูกนี่เด้
เอ้ยแจ้งมาแล้วเห็นเอาเห็นเอากันยังว่า
โอ้ย
อืม ลูกหลานได้ไหมแม่เว้ย หาอยากหากินไหม ผมยายน้องเก็บเอาหมดหรอก
โอ้ย ช่วงค่อยๆสะดักฮะ ไปตาถิ่นไว้อีหลีเด้เนาะ ถิ่นได้ไหนแต่ตอนนี้น้องเก็บเขาก็
โอ้ยขึ้นล่าหมดเหรอ คนเนี้ย ขึ้นล่าหมด ตัวนี้เสียดายเด้นี่ โอ้ยเน่าหมดได้ดอกเดียว ดอกนี้ ป้าดอกนี้แม่ ป้าดอกนี้เนาะ โอ้ยเสียดายเนาะ ดู กินไม่ได้ละ ได้อยู่แข็งอยู่นี่ แต่ดอกใหญ่ๆโอ้ยป้าน้องในเห็ดไข่บักงามหนึ่ง
นี่แม่เพ่นงานไม่สิ
เออเห็ดไข่ พากันหยาดกันเลยเด้อ พี่เพิ่นอยู่ทางพี่ เห็ดหนางัว เออ
บอกแม่กับเขามา
โอ้มัน พอดีกันพอดี อืม
ก็
อืมเห็ดกอแดง เห็นบ่เห็ดเหลืองๆอะนะ
เห็ดหมาก หาด
ดอกหนึ่ง
อย่างอื่นมาเลยจ้ะ
โอ้ ตัวนี้เพิ่นติดป้ายสัญลักษณ์สี
โอ้ยใส่วัน
ผ้าเนาะผ้าริบบิ้นสีส้มกับสีเขียวไว้อันนี้ก็บ่รู้คือกันสงสัยมันทางลงคือใดดอกนี่ เพิ่นติดไว้ นี่เพิ่นติดไว้น้ำปลาสุต้นสุต้นเลยเด้อจ้านี่ วันนี้ก็พากันมาเก็บเห็ดอยู่เขากระโดงกับแม่จ้ามากันหลายคนเอารถกระบะมา
นี่เนาะ
เออ
เห็ดเห็ดกอ
เห็ดก็แดง
เห็ดกอแดง
เจ็บคนกำลังมา
มัน
โอ้เห็ดอันนี้กินได้ป่ะนี่
เห็ดหาดมันสิกินบ่ได้มันก็เบิ่งหน้ามันทั้งขังมันไว้
เห็ดหาดดิ นี่
เออ อืมเปลือกมันกินบ่ได้
เป็นยางเลยดิ เป็นยางเนี่ย
เออ อย่าง อ่างามคักอันนี้ อืม
มาเด้อคนเอ้ยนี่เห็นบ่พ่อเรายังงาม อืมแกแม่งก็จะกินไปน้ำแล้วเนาะ นี่
เห็ดดิน เห็ดหน้าขาว โอ้ยสอง นี่ดอกนึงเอง
เออเออ
อืม
โอ้นี่ขาดไหมหรอ แสดงว่าได้เด้อเขาเจ้าเอิ้นนั่น
เออ
ไป หันดอกหนึ่ง
ใช่
ได้บ่นี่แม่ คือจังดำคือจังมุนคักแท้ แข็งบ่
แข็งอยู่
เออขาได้อยู่
กินขามันเอา
เก็บไปซะก่อนล่ะ ไปหอดผลจังไปเรียกออกเอา เห็นที่แรกว่าแม่นนั่น กระดาษ
มันงามก็หยัง
แท้แม่นเห็ด
มันยังก่อนหินงามคักดอก
เอออยู่น้ำก้อนหิน
นี่ไอ้แม่นบ่นี่
อยู่น้ำก้อนหินเด้อ
เอาไปหาเอาจังซี่ล่ะ อันนั้น
ป้านเน่าแท้แม่เอาได้บ่ มึง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหน้างัว เฮ็ดอันนั่นล่ะ แม่แม่อยู่โคนหินแม่นบ่ดอกว่าหันแต่เจ้าเห็นพูนพุ่นแม่บางงามเลยแม่พุ่นพุ่น
เฮ็ดหยังวะเขาเราเอาถิ่มซะนี่
อืม เออเฒ่าแล้วเอาถิ่มซะ
นี่
บ่แม่นพุ่น
ดอกนี้
นี่ตัวนี้งามอยู่
ดอกงาม เออนี่คือ
โดน ดอกนี้งามอยู่
แต่ว่า เฮ็ดดิน งามอยู่
บ่มีหมูเนาะ หุ่นขาวๆแบบๆหุ่นมันเห็ดบ่
นี่หาแหวกก็บ่ฮู้ ฝนตกใส่โอ้ตายเลยกู
อ๋อ ฝนตกเมื่อคืนเลย
ตกอีกขึ้น
ตกบึ้มบึ้มอยู่เมื่อคืนตกแห้งคือหยังนี่ หึจังยังอ่ะ
ที่คือคือกิน
เสียงอิหยังล่ะปึกมาหนึ่ง ดอกมัน ดอกน้อยๆ
ใช่ล่ะอันมึงว่า
อันนี้แม่นบ่
แม่นะฮะ โอ้สองอัน
อ้อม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 ต้นไม้เลย พุ่นอ้อมทางพุ่นน้ำ อ้อมมากหลายเลยปาดซาซาเนี่ย ตัดขาขาดหมดแล้ว แล้วไม่ใช่สีมาแล้ว เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย เออเอาข้าวเนี่ย คนหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มา บ่แห้งกับบ่ได้เด้อ
อันยากคนมายาก
นี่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  เออ แค่นี้นี่ดอกน้อยๆ พี่พี่ดอก
ว่าอยากหดเขาว่าอยากหดเขา
บ่อยากหอดเข่าหอดน้ำ
หลายค่ะหลายแน่
นี่แหละคันมาพอเป็นหมูมึงสิแล้วเนาะ
นั่นพอตีนนี่แหละ
นี่
วันนี้จะตาย ทั่วที่คำเขาเขียนเต็มปลาอยู่เนาะ เออ เฮ็ดอันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดอัน
นั่นใต้ต้นไม้นะรอบๆต้นไม้นี่ ติต้นนึงอยู่ใต้ใบไม้
เริ่มแล้วพ่อเห็นเขา
ว่าแม่นอันใบไม้
อันเฮ็ดหนังงัว
เฮ็ดหนางัว หนามุมหนาเมา
อันนี้บ่แม่นติ
บ่
อืม อ่ะบ่แพ้กันแล้วเว้ย มาตุ้ยมาหาไปทางนั้นลูก เก็บเอาเก็บเอาก็ช่างเพิ่นแล้วเพิ่นตาดีเนาะโอ้งามคักอัน
แม่นเฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยังล่ะ
คนโคกคนโคก
เต
เจ้าว่าป้า
เฮ็ดเฮ็ดดิน เฮ็ดน้ำโขดขี้หินเด้อ
ให้ตังค์เอาคนเพิ่น
แม่นหยังขาว
เฮ็ดโคกโคก เฮ็ดอัน อ่ะ
เต็มตาป้าโถ ดอกเห็ดนะ ดอกเดียวนี่ซ้ำหนาใหญ่กว่าหนาอีกเนาะ แต่เห็ด
ตัวนี้อยู่บ่
เออแนวนี้ล่ะ แม่นบ่ เห็ดหยังแม่ เห็ดยาง
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้เห็ดคนโคก
คุณครู ที่จำไม่ติดดอกหนาตัวเนาะ
เออ
ทำไมเฮ็ดอย่างให้คุณครู
อืม ดอกนึง ค่อยๆย่างเด้อโขดหินเด้อ
เฮ็ดอย่างดอกเลย
อืม ดอกใหญ่เลย พากันเกือบเต็มแล้วตาหนึ่งตาหนึ่งยังบ่ทันได้เต็ม นี่ดอกหนึ่ง
สิเมียบ้านให้ได้น้ำมูได้ไหมกระตาแหงบ่มี
อยากเฒ่าแล้วเนาะ ถือฝนซะแล้วเนาะ
โอ้สามอันพุ่น สี่พุ่น เขาสิไปล้างหนึ่ง
อืมไปหนึ่งเอา
อืมเอา กินไหม
พากันออกมาเตรียมตัวสิกลับบ้านแล้วจ้านี่เดี๋ยวพูดแล้วก็ตา
อยู่อันตะเวทอ
มึงเห็นละงง
บ้านตูม
ป้าพุ่นเพิ่นก็ได้หลายซ่องกระตานี่เด้อจ้า
ป้าก็ได้หลายเท่นี่
พุ่นโอ้ยของเพิ่นได้แต่ดอกงามๆ
อะไรเห็ดไข่
เฮ็ดละโงก
ดอกแต่ดอก
เห็ดไข่
กำพร้า
ตุ่ม
อี
กำพร้า
ๆอืมได้แต่ดอกงามๆเนาะ
เจ้าไปเก็บหาไสนี่วะ
สิพากันขึ้นไปพุ่นติบัดนี้
สิรอรอทางนี่ ว่า
โอ้รอทางไปนี่
ว่าเจ้าอยู่ไสนี่
อยู่อันเห็ดไฟ
โอ้ยเพิ่นอยู่หินเหล็กไฟ
ไม่เห็นยังหรอไม่ใส่กัน มีไฟ
นั่งรออีกสามคนยังบ่ทันได้ลงมาอยู่จ้านี่
อยู่รอกันกับตุกข่อยนะสัน